เฮียเซียว่าไง อัจฉริยะบอกไม่ต้องขู่ ถามตีสองขับเรือไปส่งใครที่โรงแรม เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน นายอัจฉริยะได้ออกมาไลฟ์สดทางช่อง YouTube คนนั้นเมืองไทย โดยในช่วงหนึ่งของการไลฟ์ได้กล่าวถึงเฮียเซีย เจ้าของที่ดินอู่เรือ เอ็ม บี ซี โดยระบุว่าช่วงบ่ายไปดำเนินคดีกับเอกชนรายหนึ่งที่ให้การเท็จในคดีแตงโม แล้วก็ทำลายหลักฐาน ผมไม่ได้กลัวหรอกครับผมบอกนายเสียไปแล้วที่เป็นเจ้าของที่ดินที่ให้เช่าอู่ เอ็ม บี ซี ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่เคยกลัวที่จะมาฟ้องร้องผม ไม่ต้องขู่ผมหรอก ขู่ผมออกสื่อทุกวัน ผมเป็นคนที่ไม่กลัวอยู่แล้ว เรื่องการฟ้องร้อง พิสูจน์กันตามภาพหลักฐาน แล้วผมจะพิสูจน์ให้คุณดูเลยว่า ตีสองถึงตีห้าที่คุณเอาเรือออกไป คุณใช้สิทธิ์อะไรในการเอาเรือของกลางออกไปจากอู่ เอ็ม บี ซี แล้วขับเรือของนายปอไปตามสถานที่ต่างๆตั้งแต่ตีสองยันตีห้า คุณใช้สิทธิ์อะไร ในเมื่อคุณเป็นเจ้าของอู่เก็บเรือ คุณไม่ได้เป็นเจ้าของเรือ อันนี้คุณเอาเรือไปทำอะไร แล้วคุณเอาเรือไปส่งใครที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในเวลาตีสองกว่า แล้วคุณก็วนกลับมาที่วัดค้างข้าว เป็นชั่วโมงตั้งแต่ตีสองยันตีสามครึ่ง สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่มีข้อมูล เราไม่กล้าดำเนินคดีกับคุณหรอก ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ